เอ่อสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมกับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสดๆเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้เรามาเยี่ยมเยือนหาแนวทางกับคุณแม่วานครับพี่น้องครับ เพิ่นฝันแม่นเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาตามเล่าขามโค้ง นะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางการเชียงโชควันที่มื้อนี้นะครับวันจันทร์นะครับพี่น้องครับ อ่าสวัสดีครับแม่วานครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมเป็นยังไงเนาะแม่วาน
จ้าก็อยู่จังที่ละ
ยังสิเนาะ
อยู่นับลูกนับล้านเลย
อืม หลังจากหวก
แต่ละมือแต่ละวัน
หลังจาก เอ่อหวยใหญ่ออกไปก็ถือว่า
ไว้ใจกับผิดหวัง
ก็ถือว่าพลาดเนาะใหญ่บ่เป็นหยังใหญ่ครับ เอาไหม ครับพี่น้องครับ ถามยายเนี่ย ยายกินข้าวยังเนาะยาย
แล้ว
นายยังกินข้าวเนาะ
แต่อันนั้น คนถือป่าผู้เขาไปหวย
โอ
<laughs> ตม้ป่าหวย
ต้มปองกับพิตาแซ่บเนาะยายเนาะ
ตกน้ำ
โอ้ยสดน้ำทวนๆเลยเนาะ
เสียบเยอะ ป่าหวยมันมันเนาะ
อืม ครับ เอฟ ซี ขอมาหลายใหญ่ว่าอยากฟัง
อยากฟังก้อน
อืมก้อนล่ำ
ก้อนล่ำย่ายนะครับ
นี่
นั่นก็เราก็เราเป็นกันละตู้ๆใจๆ
ครับ ให้ยายล่ำฝาก เอฟ ซี ในจักรสองก่อน
ทำจะได้เนาะ
ครับเอาเอาเอาล่ำเหรอยายก่อนยาย
ลองก่อนว่า
แมน
อย่าหัวเด้อล่ะ
<laughs>
แต่ฟันบ่มีอยู่
เอาว่าเป็นหยังยาย
ผมว่าเป็นอย่างครับ
สวัสดีจ้า ยายว่านเด้อนี่จ้าสิมาล่ำคติธรรม หน่อยหนึ่งกันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยผู้มีความรู้ผู้มีนักปราชญ์หลายๆเด้อจ้า
เอ้ยยายก็บ่ม่วนเด้อเนาะ
เราฟังเอาตอนคำสอนโลกใหม่ไผผู้ยังบ่หูถึงแก้วสิหอนคน เราฟังเอาเด้อพี่น้องเพิ่นสิหอนหาคนดี ไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เคิงข้าข้าง ไผเดินทางผิดเส้นทำตนเป็นคนตัว มันสิหลอดกระดุงบ่มีข้างแผ่นเคือง เคืองแผ่นนี้ได้ชื่อว่าเคืองคำ เป็นคำสอนพ่อผู้โท เฮาตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้โพสีหอมใหญ่ เสียวคนเข้าอยู่สนพ่อกวางให้อยู่เย็น แล้วพ่อต้นนี้บ่ได้ปลูกตามดิน เป็นโพสินโพธรรมวานมาแต่เมืองฟ้า ว่านำทำของหูคู่เฮาหักสอนจัง คำพระสังฆเจ้าโบราณเท่าเพิ่นว่ามา พระศรีอริยะเพิ่นได้สร้างโพสามหม เอาคนเข้าอยู่สนโพกวงให้ห่มเย็น นี่หากเป็นคำสอนบอนพระองค์นำทางสี อันว่าโพสีสามตนคนเฮาสิได้เพิ่ง ตกมาหอดถึงคอนตอนท้ายศาสนา พระเสียหานเพิ่นสิลงมาคนเอาคนผู้ปาเตอ เลือกแต่ผู้ลำเลิศกะทำสร้างแต่บอนดี อันว่าพวกปล้นจีเรื่องโหดสามัน โยมพิบันมาจากเข้าสู่อเวจีกวาง ให้ทำดีเอาไว้ เอาตนเข้าคม มนุษย์สาโลกกวงคนสิลมเท้าตาย เพิ่นสิมาเลือกไว้สามหมโพสี ให้พอดีกับขึงคำแก้ว มันหักถึงเขาแล้วคนเฮาอย่านอนอยู่ ให้พากันตื่นทอนอย่านอนนิ่งสิเพิ่งไป แสงธรรมเจ้า <coughs> เอ้ยนาทีค่อยลืมละ
ค่อยลืม
โอ้ยจำดีก็เอาเถอะ
ครับครับโอเคครับ
เออขอบคุณค่ะ นาทีวันที่อันนั้นก็ลืม
อ่า นาทีระทึกใจจะมาถึงเราครับพี่น้องครับหลังจากแม่ว่าน
มันไปเอาวัดเตือนตันวันนั้น
อืมลำมวนม้วน
โลกใบนี้เป็นโลกไม่ไพ่มหัน ศาสนาสองพัน ล่วงมาถึงแล้ว คนเขาเจ้าเจ้า ว่าโลกาบ่คือเก่า บางพ้องเจ็บป่วยไข้ตายไว้เกินขนาด โรคประหลาดกอกมาไม่เลื่อยยาแก้ไว้กะบ่ทัน อาสจันโนป่าโลกามันเปลี่ยน บ่เคยเห็นกะจังพอเว้ยนอนี่จังเม่นกำ อันว่าทั้งฝนฟ้าโลกาบ่คือเก่า คันว่าตกกอดตกมากลุ่นจนท่วมทั่วแดน คันว่าแรงก็อากแรงดินแตกละแหง คันว่าหนาวก็หนาวพาโลต่างแต่หลังเรือล้น คนละเขาเจ้า เป็นไปหมดทุกอย่าง ขอให้เจ้าพี่น้อง ฟังแล้วให้เจือเอา โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
สวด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 ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มวนหลายครับพี่น้องครับ ลำเก่าแก่
เอ้ยวันนี้ลูกเสียงวุ่น ต้องที่ก็เอาเถอะ พอหอมปากของคอ
ครับผม เออมาถึงนาทีระทึกใจเนาะยายเนาะคุณแม่
ครับ
คนจ้า
มาถึงนาทีระทึกใจ
อืม
เออ ว่า
มันไม่ได้ตั้งรักมันอยากลืมก้อนนู้น
ยาย ยายว่ายายไปจุดธูปจังไดเนาะยาย
โอ้ย
มันเป็นวันหยังยายมื้อนั้น
วันยังล่ะวันจันทร์ ก็เลยเอาเขาไปให้แต่แหงหน้า
เป็น มัน โอ้เป็นเป็นประประ
อืม
ก็เลยไปจุดธูป
ประเพณีของ ประเพณีของของไทยเฮาเนาะ
ก็ จ้าจ้า
ของอีสาน
ก็เลยบอกเจ้าที่เจ้าทางแหงให้แหงหน้าผู้เพิ่นปกปักรักษาดูแลข้าวน้ำลูกหลานเฮ็ด
ครับ
ให้ได้อยู่ได้กิน
โอ้เป็นประเพณีเก่าแก่เนาะยายเนาะ
ก็เลยขอโทษน้ำเพิ่น
โอ้
ก็เลย ได้ สามหนึ่งสอง
อืม
อืม
จะได้กะโอ้โหในนี้เสียงตัวอึ้งเสียงดวงเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับยาย
ก็เลยถือกะไข่อยู่
ตัวนี้ยายสิ ปล่อยเป็น ตำลาวเนาะ ตำลาวข้ามโขง
โอ้ยยายบ่เคยเล่นลาวเนาะเนาะก็อยากคันว่าวันจันทร์เด็กลาวออกก็อยากเสี่ยงเบิ่งด้วยล่ะ
เสียงมันน้อยยายเนาะ
เสี่ยงเบิ่ง
ครับสามหนึ่งสองครับพี่น้องครับหลังจากแม่วานไปจุดธูปขอ
หามัน หา
เอ่อลงเขาเอิ้นจังไดเนาะ บุญเดือนสาม
แหกหน้าเลย ของหน้าแหกหน้าก็อื่นนี้
โอ้แหกหน้าเนาะ เป็นแหกหน้ากับ คุณแม่ก็ขอในเจ้าที่เจ้าทานที่ให้ที่หน้า
เจ้าที่เจ้าทาง
เอ่อจุดธูปเสียงไทยธูปมงคล
เจ้าของให้เจ้าของหน้า ผู้มาเฮาไปอันนั้น
ครับ
ดำให้ดำหน้ากะ
ให้เขางามบ่
บอกเพิ่นก่อนน่ะนะ
โอ
แหก้เขาอื่นนะแหกนะ
ลงให้ลงหน้า
จ้า
ครับพวกแม่วานก็ได้จุดธูปนะครับพี่น้องครับ อ่าได้สามหนึ่งสองครับพี่น้องครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ข้ามโค้งตำเล่าเออ
ลองไปประเทศลาวเบิ่ง
ลองไปประเทศลาวเบิ่งใหญ่ว่า
ให้มันมันปังปังเด้อ
ครับ
ไปเบิ่งว่าอันนั้นรัฐบาลลาวมันเป็นคือรัฐบาลไทยบ่
เออ แม่วานจะพาเข้าไปข้ามโค้งไปตำเล่า นะครับพี่น้องครับวันที่สาม มกราคมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามหนึ่งสอง ยาย
อืม
แม่ว่าแม่บ้านครับถ้าเลขออกสามหนึ่งสองนี่
โอ้ยกระตึกนั่นก็
โอ้ย สามหนึ่งสอง สุดยอดนะครับพี่น้องครับโอ้ยออกได้ไหมพี่น้องเอ้ย
เออให้ถึงเนี่ยนะ ก็บ่ถึงที่สินายุง
มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วยายมีถือมีมีมีบ่ถือเนาะ
เออความฟันเนาะเอาไปทางอันนี้ก็แจ้งเก้าบ่ได้ฟันดอกละ
เราก็ทำแค่เป็นแนวทาง นะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะแม่คุณแม่เนาะ
อืม
นะครับก็เป็นแนวทางฝาก เอฟ ซี เป็นครั้งแรกของแม่แม่วานนะครับพี่น้องครับปล่อยตำลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องครับวันที่สาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เลยให้คุณแม่
สาธุให้ ลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนให้มันๆเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ไปพังประเทศลาวให้ได้
โอ้ยสุดยอดได้สุดยอด
ให้ได้ชโยชโยให้ สาธุ
เอ้ยลำมันนี่ได้ปะคุณแม่ ลำอำลาไหม
ว่าจะได้ละลำละ
ลำให้พรอะไรอย่างนี้มีมีได้บ่
มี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 ครับ
จักน้อยๆใหญ่
พุทโธกำจัดธัมโมกำจาอิสังโฆสุนัยศัตรูทั้งหลายสุนัยนะบาดนี้ ด้วยอำนาจบารมีทั้งเสียทงไข่เอกำไรแสนกับด้วยพระมากัน มาช่วยคุ้มครองช่วยป้องช่วยกันเทวดาบนสวรรค์มาช่วยกันรักษา พระเสื้อเมืองทรงเมืองอันเรื่องลือท่าทั่วโลกโลกามาช่วยข้านะบาดนี้ ทั้งอารักษ์เทวาบรรดาเทพาทั้งสิบหกราศีขออย่าให้มีมัน อย่าเป็นกาลกีนี่คนชั่วไม่ดีอย่าเข้ามาปะปน คนใจร้ายอกุศลคอยพ้นไปไกล อย่าได้ลาวีพระอาทิตย์โทคงลงมาประชุมคุมจะเนียดจะไล่พระจันทโทสิมหามารักษาภายใน พระอังคารแปดพระองค์เสด็จมาปกป้องพระเสาขอคล้องกำลังสิทธา มาช่วยกำจัดมหาอุบาทเป็นที่ยมลาไล่กาดนักหนาศัตรูมีมาหมอดมวยบรรลัยศัตรูที่ไหนบรรลัยที่นั่น ทางบอกมันก็ยาวเลย
อ่าโอเคแล้วครับคุณแม่
โอเคครับ
พระพฤหัสสิเก้าเข้ามาโดยพลันเป็นครูช่วยกันจัดสรรให้งาม พระลาหูสิบสองช่วยป้องมองตามปัดเป่าให้งามอย่าได้เรียกฉันพระสุขเทวันมาช่วยกันรักษายี่สิบเอ็ดโดยมีพระเกศมหารีรักษาเก้าพระองค์ พระคาถานี้มีใจจำนงกำหนดโดยตรงสิบสองราศี เทวดาทั้งนี้มาช่วยขัดสีเสนียดจันไลมาขยานฝนขยานพระประทานมาให้ เทวดาองค์ใดที่รักที่จำมาช่วยคุ้มครองช่วยป้องช่วยกันเทวดาบนสวรรค์ทั้งสิบสองราศี ปฏิสนธิบันดาลมรณะบันดาลเข้าสู่นิพพานนับล้านโกพีปีม
โอเคครับโอเค
พระองค์ทรงโปรดทั่วทั้งธรณีได้บวชได้เรียนได้เขียนบาลี โพยภัยยามีจงกำจัดไปไกลพระธรรมแปดหมื่นชื่นอกชื่นใจพระธรรมมาเป็นมิตรสุจริตพิสมัย คุณมนคุณทนทนอยู่ไม่ได้ศัตรูภายนอกคอยออกไปไกลศัตรูภายในบรรลัยสิ้นสุดเดชะพระพุทธมาหยุดอยู่เบื้องหน้า พระธรรมมาสถิตเบื้องหลังพระสังฆังรักษาพระอิศวรเจ้าฟ้าเสด็จมารักษาทั่วกายองค์พระนารายณ์มาอยู่เบื้องซ้ายขวาพระพรหมเทวาอยู่เบื้องสวรรค์เสด็จลงมารักษาข้าทุกวัน เทวดาบนสวรรค์มาช่วยกันรักษาพระกาตัวกรามาช่วยปราบศัตรู ทั่วทั้งชมพูขออย่ามีอันตรายผู้ทั้งแคล้วคลาดธรรมังกันอุบาทเสนียดจันไร สังโฆพระสงฆ์มาดำรงชัดใจอยู่ณแห่งใดให้ได้รับความสุขพ้นทุกข์พ้นโศกหมดโลกหมดภัยหมดอุบาทจันไรใจสร้างกุศล ที่ตกที่หล่นขอให้ได้เพิ่มพู
สา
นขออย่าได้สูญเพิ่มพูนบารมีแก่ลูกๆทั้งสองนี้
ที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะวิธีเรียบง่าย
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอาหังวันทามิ ทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสโหตุ
สาธุสาธุสาธุ
สา ธุเออให้มันเฮงๆมังนะมันปังปังเด้ออนาคตได้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนู่นนี่หนู
สาธุ
ไปแจ้ง ตลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงคิดดีพูดดีมีแต่แนวดีๆเข้ามาล่ะหนูเอ้ย
อืม ครับ ครับผมจะได้ก็ขอขอบคุณคุณแม่วานครับพี่น้องครับ
จ้าจ้าจ้าโชคดีโชคดี
สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ตำเล่าคำโค้งของคุณแม่วานเปิด ใจครั้งแรก
สามสองหนึ่ง
เอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าเคตื่มได้สองทุ่มครึ่งไปเย็นนี้ครับพี่น้องครับ
เออจะมันพังประเทศลาวเลย
รัก <laughs> ฟังประเทศลาวเลยเรา หลังจากแม่วานไปลงแหกหน้า นะครับพี่น้องครับว่าจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทาน
เอ้ยไปเอาเขาไปให้ไปแห่งหน้า
ครับ
ก็เลยไปจุดธูป
จุดธูปได้เลขสวยงามเนาะ
ได้ สามสองหนึ่ง
สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองใหญ่
สามสองหนึ่ง
โอ้สามสองหนึ่งบ่
สามสองหนึ่ง
เป็นสามหนึ่งสองเนาะ ครับ
โอ้หลง
เอ้ยโอ้ลง
สามหนึ่งสองเออ
เอ้ ยออกเตี้ยเตี้ย
แล้วที่ละเท่าแก่แล้วเท่าหน้าเท่าหลัง
ต่อมาต่อมา
เท่าแก่แล้วกะเนื้อเหี่ยวหนังยานหูตาเสียกะว่าคือยังหน่อย
นานที่เราเห็นมา นานนี่เนาะ
มันก็ลืมหน้าลืมหลังเนาะเอ้
สามหนึ่งสอง
ย
โอเคครับพี่น้องครับ
อ่ามันมันเฮงๆปังๆ
ครับขอขอบคุณแม่วันนะครับ พี่น้องครับที่มาให้แนวทางตำเล่าขับโค้งมือแรกนี้ครับพี่น้องครับสามมกสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการ
ออกอะไรนะ
ครั้งแรกของแม่ว่านนะครับพี่น้อง
บ่เคยบ่เคยเล่นเหล้าได้ละใหญ่
แม่นขอขอบคุณแม่ว่านหลายๆเนาะแล้วก็
ก็ที
เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอขอบคุณหลายๆขอให้สามตัวปังๆเด้อมื้อแรกนี้คุณแม่เอ้ย
ค่ะถูกสวัสัดีจ้า
สวัสดีคร บ